เสม็ดสวย ช่วยกันบอกต่อว่าเกาะเสม็ดยังรอให้คุณไปเยือน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งพามาดูกิจกรรมเสม็ดหวาน ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรม ฟื้นฟูการท่องเที่ยวเกาะเสม็ดในโครงการที่ชื่อว่าเสม็ดสวยของรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ เป็นกิจกรรมสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ซึ่งมีการเชิญผู้ชมรายการโพสต์ภาพวันวิวาห์หรือว่าภาพรักแสนหวานของคู่ของท่านเข้ามาโพสต์ในแฟนเพจเสม็ดสวย แล้วเราก็ได้ 10 ท่านแรกที่โพสต์เข้ามาดังต่อไปนี้นะคะ สำหรับกิจกรรมเสม็ดหวานนั้นนะคะ เราได้เชิญทั้ง 10 คู่มาร่วมกิจกรรมกันที่อ่าวพร้าว มีทั้งการนวดผ่อนคลาย การพายเรือคายัก และที่สำคัญที่สุดก็คือดินเนอร์ใต้แสงเทียนสุดโรแมนติกนะคะ
ผลการสำรวจล่าสุด ในส่วนของอ่าวเกาะเสม็ดอะค่ะเมื่อเอาเดือนพฤศจิกายนนะคะพฤศจิกายนก่อนที่เกิดเหตุเมื่อปี 55 นะคะมียอดนักท่องเที่ยวมาประมาณ 13,000 กว่าคนนะคะล่าสุดของพฤศจิกาปีนี้นะคะช่วงไฮซีซั่นปีนี้ที่หลังจากเกิดคราบน้ำมันมี 16,000 คน
ไฮไลท์ของกิจกรรมเสม็ดหวานก็คือดินเนอร์ใต้แสงเทียนสุดโรแมนติกค่ะ ดิฉันมีพิธีกรรับเชิญคุณกฤษเจนพนิชการนะคะไปพูดคุยกับทั้ง 10 คู่ในบรรยากาศที่ดื่มด่ำในคืนนั้นค่ะ ว่าทุกคู่นั้นรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมเสม็ดหวานค่ะ
ก็เรียนเชิญนะครับ เกาะเสม็ดสวยครับตั้งแต่ผมตั้งแต่เด็ก ๆ ก็เป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นแต่ก็มีความเจริญมากขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ในความทุรกันดารของเกาะเนี่ยมันทำชวนเป็นมนต์เสน่ห์ที่อยากจะให้มา
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอ่าวพร้าวที่ว่าดูจากข่าวแล้วมันดำอะไรเงี้ย
อืม
วันนี้มาเล่นน้ำลืมตาในน้ำอะไรได้สบายเลยครับ
ครับ อาหารทะเลล่ะได้ทานบ้างยัง
ได้ทานค่ะอาหารทะเลสดอร่อยดี
ครับ ครับ
มาถึงเช้าวันที่จะต้องจากอ่าวพร้าวกลับกรุงเทพมหานครกันแล้วนะคะ ต้องมาถามความรู้สึกและก็ความประทับใจของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเสม็ดหวานกันหน่อยแล้วล่ะค่ะว่าเป็นยังไง
อยากให้มามากเลยเพราะว่าเสม็ดเนี่ยอ่าวพร้าวพระอาทิตย์ตกสวยมาก รู้สึกเหมือนกับได้แต่งงานกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
วันนี้ก็แต่งงานมา7 ปีแล้วก็รู้สึกแบบโรแมนติกสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสม็ดสวยจริงๆครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักถ้ามีเวลาพักผ่อนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแวะที่นี่มาที่นี่ได้
เมื่อวานพายเรือคายักแล้วมีปลาเล็กๆกระโดดอะค่ะคืออารมณ์ว่าเสม็ดเนี่ยกลับมาฟื้นฟูเหมือนเดิมแล้วสวยเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และนี่ก็คือ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่ง ลาไปพร้อมกับกิจกรรมเสม็ดหวาน ซึ่งทุกคนดื่มด่ำประทับใจ รวมทั้งความสวยงามของอ่าวพร้าวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองที่หวนกลับมาเหมือนเดิม สดชื่นมากๆนะคะ อย่าลืมค่ะ เสม็ดสวยช่วยกันบอกต่อว่าเกาะเสม็ดยังรอให้คุณมาเยือนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เพราะเราต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์